ผักไหมคะ ผักไหมคะ สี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 อ้าวขอกำหนึ่งแล้วกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ว่าแต่ไอวี่นี่คือเปลี่ยนอาชีพไปเป็นแม่ค้าขายผักแล้วเหรอจ๊ะ มาขายชั่วคราวค่ะ ขายใช้หนี้ให้กับคุณเกรซนะคะ สีสีสีกันขอให้โชคดีนะคะ ไม่อยากคุยกับคนมีหนี้ อะไรกันเนี่ยครูไอวี่เดี๋ยวนี้มาขายผักแล้วสินะอ่ะป๊าแปะซื้อให้ก็ได้ ขอผักกาดสอถู ได้เลยค่ะป๊อกแป๊ก รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะใส่ถุงให้ หาจีขายของอย่างนี้ขายออกได้เหรอเสียหน้ากว่าชิหานะ
A few minutes later.
อืมอะไรกันเนี่ยนี่มาขายผักงั้นเหรองั้นป้าขอซื้อสักร้อยกำเลยนะจ๊ะหนูไอวี่ รออะไรอยู่ล่ะจ๊ะใส่ถุงให้ป้าเดี๋ยวนี้เลย ไม่ขายค่ะ ทีกับคนอื่นยังขายได้ทีกับป้าไม่ยอมขายป้าว่ามันไม่ยุติธรรม แต่ถ้าอยากเสียตังค์เติมเงินแบบเขาไม่ปฏิเสธคุณแน่นอนก็ต้อง daddy พ่อมด Clever Pay ของเราเลยแกจะมาขายของทับหน้าป้าอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะขายมีอะไรไหมป้า ช่วงสตาเด๋อแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน ว้ายเมย์ไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame ดอท คอม เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น พร้อมกับคุ้ม สาม ต่อนั่นก็คือส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และสามารถนำโค้ด stardewtoon ไปใช้ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ อลอดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map นครยังโอม ก็ถือว่าแบบไม่แกนะคะทุกคนเพราะว่าตัวของน้องไอวี่เนี่ยจะ map ใหญ่ map เล็กได้หมด แต่ก่อนอื่นเลยขอถอดหัวไปเช็คเซอร์แป๊บ เอ๊ะจะว่าไปแฮปปี้ของเรานี่มันก็เขียวดีเหมือนกันอะ อ่ะดูเหมือนว่าเราจะเจอเหยื่อรายแรกแล้วค่ะทุกคนเป็นผู้ชาย คุณคะคุณคะซื้อผักน้องไอวี่หน่อยค่ะ ไม่ซื้อครับไม่ซื้อ ไม่ซื้อไม่เป็นไรบังคับขายแม่งเลยโอเคคนนี้เราบังคับขายไปแล้วแล้วก็ เครื่องตรงนี้มันต้องมีคนดิหูมันขึ้นนะมันจะไม่มีไม่ได้อ่านี่ไงคุณหมอคุณหมอคะซื้อผักไหมคะซื้อผักไหมคะยัดเยียดการขายไปอีกหนึ่งโอเค เอาล่ะเอาผีออกก่อนไอเซอร์พวกนี้เนี่ยจริงๆคิวจะเอามาโซนเครื่องนะคะทุกคนแต่ว่าเขาวิ่งออกเครื่องกันทุกคนเลยอะเฮ้ยเราแกทำเป็นกันดีอ้าวแล้วตรงกลางเป็นน้องอีไลวะทุกคนจะไปไหนจะน้องแห่กลัวไหมบังคับขายแล้วก็ว้าหาแม่งซะเลยอ้าวสวัสดีจ้ะน้องอีไลตาเอ๋แห่ อ้าวแห่ถูกแต่ไม้มันบังอ่ะทุกคนนอยอ่ะ เอ้าจะเดินไปไหนกลับมาดีก่อนเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคิวเอ๊ะคิวรู้สึกไปเองเปล่าวะ เดี๋ยวนะ เอ้าคิวรู้สึกมันเดินติดติดขัดขัดว่ะคิวไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมมันไม่ค่อยลื่นอะเป็นไรวะอ๋อ ping โอ้ก็ว่าอยู่ใช่แน่ๆเลยทุกคนใช่แน่ๆคิวลืมสับสายเน็ตคือเมื่อวานสายเน็ตหลักคิวอะเน็ตมันล่มเว้ยคิวก็เลยสับไปเป็นเน็ตรองแล้วคราวนี้พอเน็ตหลักมันใช้ได้แล้วลืมเปลี่ยนกลับ แต่คงจะสับตอนนี้ก็คงจะไม่ทันแล้วคงจะต้องเล่นเน็ตแบบนี้ต่อไปนะคะไปจับมันไปนั่งเก้าอี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะทำอะไรทำอะไรไปดิเฮ้ยแห่ใส่ไปซะเลยคิดว่าจะมาช่วยกันง่ายๆอย่างนั้นหรอไอวี่ไม่ยอมหรอกนะคะว่าแล้วก็ขายผักต่อซะเลยผักไหมคะผักไหมคะคนนี้เอาไปสองกำแล้วเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยคุณลุงคนนั้นน่ะคุณลุงคนนั้นยังไม่เคยซื้อผักน้องไอวี่เลยนี่นะคุณลุงคะซื้อผักไหมคะโอ้ยเสียงแม่ค้าน่ากลัวขนาดนี้ลุงไม่ซื้อหรอกหลานเอ้ยไม่ซื้อก็จะบังคับขายค่ะคุณลุงไอ้แม่ โอเคช่วยเสียไทยไปแล้วเอายังไงลุงมาเอาอะไรเอ่ยขอบคุณสำหรับการปลดล็อก skill โอเคแวะพังไม้แล้วก็ไปเช็คน้องเอ๊ะเอาลุงทำอะไรอะลุง มันรู้หรือเปล่าว่ามัน cancel ไม่ได้อะแต่แต่ว่าเอ๊ะ อะอะ มึงกูทำน้องอีไลหาย มันหายไปได้ยังอะเอายังอยู่อีกเหรอนี่ลุงยังอยู่อีกเลยเนี่ยฮะหนูเอาหมดได้หนูจะบอกให้หนูเอาหมดตอนนี้ อ้าวแล้วคิกเก็ตคิกเก็ตนี่คือยังไม่ไปอีกเหรอยังอยู่ตรงนี้อยู่มาเลยอีเขียวลูกแม่มาช่วยแม่หน่อยลูกมีผู้ชายรูปร่างกำยำมาดักตีหัวแม่ลูกช่วยแม่ด้วยสิงแม่งเลยไหนมีอะไรเรามาคุยกันดิเรามาคุยกันดิ โอ้ยอย่ามาทำเป็นเล่นนะพี่นะเห็นอย่างนี้แต่หนูวอมาสิบกว่าเกมแล้วชนะทุกเกมเลยป่ะครับแพ้กับเสมอล้วนๆเพราะฉะนั้นความหัวร้อนที่สะสมมากูเอามาลงเกมนี้หมดแน่ <laughs> เอาละค่ะคุณลุงไปนั่งแทนน้องอีไลไปเลยนะตรงนี้เนี่ยดื้อดีนะส่วนคริกเก็ตคุงเนี่ยเดี๋ยวปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนนอนดมหญ้าไปก่อนนะคะสุดหล่อ แล้วก็คนอื่นอ่า อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเขาส่งน้องอีไลกลับมาช่วยว่ะเดี๋ยวขอสับสับไปอ่ะอ๋ออ๋อทางนี้ทางนี้โอ้โทษทีทุกคนหลงทิศนิดนึงแห่ไปหนึ่งทีอ้าวโดนด้วยแบบนี้สิงเลยแล้วกัน แล้วคุณหมอนี่ปั่นจังเลยขอสิงโซนเครื่องหน่อยครับขอบคุณครับเอาล่ะเอาอีเขียวเตรียมไว้ก่อนคนนี้ยังไงยังไงจะลุกช่วยเพื่อนไหมเอามันลุกช่วยจริง ลุกฟรีไปแล้วหนึ่ง อี เอ เอาล่ะค่ะหมออีไลอีไลหมอใครจะเข้ามา ก็คือว่า ก็คือว่าเขาจะมาช่วยกันไหมอ่ะอ่านั่นไงหมอมาแล้วสวัสดีค่ะคุณหมออ้าวแล้วเราก็ยังสิงหมอไม่ได้ว่ะเอาไงดีวะงั้นสิงคิกเก็ตนั่นก่อนแล้วกันแห่อ้าวไม่โดนแห่นี่ก็ได้โดดนี่นะหนึ่งที โอ้โหแล้วก็ขึ้นหมูไปแล้วอาจจะไม่เป็นไรนะคะทุกคนเอาหมอก่อนก็ได้อย่างที่สุภาษิตสอน hunter ว่าไว้เจองูกับหมอให้ตีหมอก่อนเพราะฉะนั้นผมเลือกบิงตีแม่งเลย เออให้มันจบจบเอาล่ะแล้วตรงนี้นี่คือจังไงจังไงอันนั้นนั่นนั่นจะวิ่งมาช่วยเพื่อนรู้นะคะรู้นะคะหยุดก็บอกให้หยุดไงทำไมถึงไม่หยุดเนี่ยหยุดตอนนี้เลยนะแต่ก่อนเลยขายผักก่อนซื้อผักหน่อยขายแล้วขายแล้วซื้อหน่อยซื้อหน่อยอร่อยพอโอ้โหแล้วคือหมูนี่ยังไม่หมดอีกล่ะถามจริงหมูคือยังไม่หมดอีกเหรอถ้ายังไม่หมดงั้นก็ขอขายผักให้กับคุณนักคริกเก็ตต่อด้วยโอเคแถวเนี้ยคือแบบเข้ามามึงโดนแน่ <laughs> เข้ามาโดนแน่ยังไงอ้าวตกหมูแล้วด้วยนะงั้นก็ขอจับไปนั่งเลยแล้วกันนะเจ็บกันแบบนี้ชีวิตก็จะลำบากนิดนึงโอเคนั่งไปเลยจ้า ว้ายตายแล้วอีลาอยากกินผักขนาดนั้นเลยงั้นก็แจกไปอีกหนึ่งถ้าอยากจะมาซื้อผักขนาดนี้บอกกันดีๆแต่แรกก็ได้ โอเคช่วยกันไปแล้วตอนนี้คือแบบคิวเอาใครก็ได้อะ <laughs> แต่ว่าคนที่คิวอยากได้ก็คือนั่นดีกว่าเอาใครก่อนดีวะเอ่มอ่าคริกเก็ตแล้วกันคริกเก็ตคริกเก็ตโอเคเดินมาตรงนี้นะแล้วก็แล้วก็ถ้าวนซ้ายเฮ้ยวนซ้ายจริงเหรอถามจริงพี่ ตรงนี้มีแปลงขายผักน้องนะยังไงเอาแล้วก็วนกลับมาที่เดิมค่ะสวัสดีครับพี่โอเคแห่เจ็ดสิบสามขนาดนี้ว้าไปแห่นี่เน่มานี่ดีกว่า แหมพี่คริกเก็ตเนี่ยเป็นคนที่ move on เป็นวงกลมจริงๆเลยนะคะเพราะวนมาที่เดิม โอเคไปเก้าอี้ตรงนี้นี่คือยังอุ่นๆอยู่เลยนั่งไปก่อนเลยพี่ อืมแล้วก็คนอื่นอะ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 เกินไปหรือเปล่าตรงนั้นอะเกินไปเปล่าโอ้โหการที่คุณพักฮิวกันต่อหน้าผมแบบนี้จิตใจพวกคุณทำด้วยอะไร แหมไม่เห็นหัวหงหัวหันกันเลยนะแต่ละคนเนี่ย กะจะมาขายผักอร่อยอร่อยเจอแต่เด็กดื้อยังไงยังไงแล้วใครจะเข้าช่วยมันก็ต้องหมอไม่ก็อีลาอยู่แล้วปะคนที่ไม่เจ็บอ่ะ อ่ะนั่นไงเจอแล้วอีลาจะมาช่วยจริงเหรออ่ะเดี๋ยวก่อนจะมาแอบแซบกันอย่างนี้ไม่อ่ะ มึงเมื่อกี้เดินเก้าอี้ว่า โอ้โหงานสะสุดอยู่ที่เก้าอี้ โอเคคุณลุงขึ้นหมูไปเพราะฉะนั้นเราเอาคริกเก็ตต่อค่ะทุกคนเอาไว้คุณลุงลงหมูแล้วค่อยไปยุ่งกับเขานะคะอันนี้ไม่ขอยุ่งเอาล่ะคุณพี่ขอแค่หนึ่งทีนั่นแหละนั่นแหละเดินมาหาคนสวยคนนี้ แล้วลุงนี่ยังไงคะคิดว่ามีหมูแล้วไอวี่จะไม่เอาหรอคะคนอย่างไอวี่ถ้าอยากจะได้เอาหมดไม่สนแก่หรือเด็กหมายถึงเอาชีวิตนะคะนะคะนะอ้าวตกหมูมาตอนชาร์จตีพอดีเลย เอาล่ะคิดว่านะจับลุงหมูนั่งแม่งเลยแล้วกันตอนนี้นะอืม อ่ะไปเลยจ้ะเก้าอี้ตรงนี้เลยเป็นของเธออ่ะเอาหมอหมอเกินไปเปล่าเกินไปหรือเปล่าคุณหมอโอ้โหอย่างที่คิวบอกไอ้พวกนี้ไม่เกรงใจ hunter จริงๆนะเนี่ยบ้านของสีทำนาทำนาอะ ฮะ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้มันคืออะไรทุกคนคิวต้องเอาลูกตาไปล้างสไลด์หรือเปล่า <laughs> เกมนี้มัน hitbox บ้าอะไรกัน อยู่ใกล้แค่นี้ตีไม่โดน โอเคได้นางตัวดีของตี้มาแล้วหมอนี่ก็คือต้องจับฆ่าให้ตายนะทุกคนอย่าปล่อยกลับไปธรรมชาติอีหมอพวกนี้คือ alien species นะคะปล่อยเข้าสู่ธรรมชาติไม่ได้
A few minutes later.
อุ้ยน้องอีไลมาอยู่ตรงนี้เองเหรอคะขอขายผักแล้วก็แห่ไปหนึ่งทีอ่าไม่โดนโอ้โหแล้วดูน้องวิ่ง น้องวิ่งหน้าแถมาเลยเอ็นดูอ่ะเขาไม่อยากมองหน้าเราอ่ะทุกคนอ่ะสิงแล้วก็ฟาดโอ้ เธอเลิกเฉยเลยโอ้โหเกินไปหรือเปล่าเออช็อตนี้โอ้ยเจ็บโอ้ยโดนจุ้งท้องไปเลยเราเจ็บนะทำไมเป็นคนแบบนี้ดีเลย เฮ้ยนิสัยไม่ดีจริงๆเลยเอาไปค่ะคุณหมอสมอนสีเป็นนักเก้าอี้กันดีกว่าขบวนขบวนเก้าอี้เดิมกำลังอุ่นๆเลยโอเคที่เหลือตอนนี้ก็คริกเก็ตที่ลุกไปแล้วนะคะทุกคนเอางี้ดีกว่าเขาจะเข้ามาตอนไหน แกเขาปล่อยหมอแห้งแล้วก็ไปปั่นว่ะ อะแต่ว่าตอนนี้น้องอีไลลุกเองแล้วเพราะฉะนั้นเสร็จฉันละว้าผาแล้วแห่โอเคเรียบร้อยมานี่เลยเด็กดี อ้าวคุณคริกเก็ตคุณจะเดินมาอย่างนี้ไม่ได้นะคะคุณลุกเองไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วคุณจะเดินหนีดิฉันไปไหนคะเนี่ยกลับมาซื้อผักของดิฉันก่อนโอ้โหดูเขาเดินไปด้วยละ เขาคิดว่าเขาจะรอดใช่ไหมมาเดี๋ยวเราเดินดักเขาสักหน่อยนะคะตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ขอส่องหน่อยได้ไหมขอส่องอาไต้มาทำอะไรตรงนี้อาไต้ อาจารย์ไงอาจารย์ไงอาจารย์ไงงั้นก็แห่ใส่ได้เลยนี่แน่แห่อ้าวไม่โดนโถเอ้ยแห่ไปก็ไม่โดน อ่ะแล้วพี่จะไปทางไหนต่อทีเนี้ยหืมอ๋อจะมาเล่นไม้ตรงนี้เหรอแต่ว่าข้างหน้ามันก็มีมันก็มีผักของหนูนะพี่นะ คือยังไงเนี่ยพี่เออพี่คิกเก็ตดูสับสนกับชีวิตนะคะถ้าอย่างนั้นก็ขอวาร์ปเลยแล้วกันสวัสดีค่ะ จะเดินไปไหนเราอะตอนนี้ในแบบก็เหลือแค่เราสองคนแล้วนะคะอย่าหนีไอวี่ให้เสียเวลาเลยดีกว่าค่ะยอมไอวี่สักทีเถอะเออโอเคค่ะทุกคน
ขายผักใช้หนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ